เรื่องแปลกลูกคนเป็นลูกพระ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง บังเอิญว่าคนที่ว่านี้ได้ประกาศตัวว่าเป็นลูกหลวงพ่อโสธร ฉะนั้นเพื่อให้ท่านผู้ฟังมีความรู้สึกร่วมผมจึงขออนุญาตอัญเชิญประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อโสธรมาเล่าก่อน หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแปดริ้วหรือที่มีชื่อจริงว่าจังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้าผู้ใดไปนมัสการหลวงพ่อโสธรจะพบว่าเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ โดยมีหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหกห้า เมตร สูง หนึ่งจุดสี่แปด เมตร ทว่าตามประวัตินั้นหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปทองสำริดที่มีองค์เล็กกว่าที่เห็นกันในปัจจุบัน ทั้งนี้ก็เพราะหลวงพ่อโสธรองค์จริงเป็นพระพุทธรูปที่มีรูปลักษณ์งดงามมาก จนทำให้มีผู้เกรงว่าจะเป็นอันตราย อาจจะมีคนใจบาปหยาบช้ามาขโมยหรือทำลายส่วนใดส่วนหนึ่งขององค์พระ จึงช่วยกันจัดสร้างพระพุทธรูปปูนปั้นขึ้นใหม่โดยเอาองค์จริงประดิษฐานไว้ข้างในไม่ให้ใครเห็นจนบัดนี้ ก่อนที่หลวงพ่อโสธรจะมาประดิษฐานอยู่ที่แปดริ้วมีประวัติน่าสนใจโดยมีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในลำน้ำบางปะกงมีพระพุทธรูปลอยน้ำมาสามองค์ ลอยปริ่มน้ำมาถึงริมหมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านเห็นได้ช่วยกันอัญเชิญขึ้นมาบนฝั่ง ด้วยการเอาเรือผูกเชือกองค์พระลากเข้าฝั่ง แต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะยกขึ้นไม่ไหวทั้งทั้งที่ใช้เชือกดึงอีกทั้งยังใช้แรงงานคนตั้งหลายคน เพราะเชือกจะขาดประกอบกับกระแสน้ำเกิดปาฏิหาริย์ปั่นป่วนขึ้นมาทุกครั้งที่ชักลากองค์พระขึ้นฝั่งเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก จึงต้องปล่อยให้องค์พระทั้งสามองค์ลอยน้ำไปอย่างน่าเสียดาย ชาวบ้านหลายคนพากันยกมือท่วมหัวเอ่ยว่าไม่มีบุญเพียงพอก็เป็นได้จึงไม่สามารถนำพระพุทธรูปทั้งสามองค์ขึ้นมาสำเร็จ จากนั้นพระพุทธรูปทั้งสามองค์ก็ได้ลอยไปทางบางพลีชาวบ้านสามารถอัญเชิญมาประดิษฐานเอาไว้ได้ที่วัดบางพลี ในเขตจังหวัดสมุทรปราการที่คนบางพลีสามารถอัญเชิญขึ้นมาได้อาจเป็นเพราะความประสงค์ของพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ต้องการอยู่ที่บางพลีนั่นเอง ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์ได้ลอยไปไกลมากถึงบริเวณบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีชาวประมงได้ตีอวนแล้วเจอองค์พระจึงได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดบ้านแหลมหรือในปัจจุบันคือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร อีกองค์หนึ่งพิผุดขึ้นที่หน้าวัดเสาธงธรหรือวัดโสธรในปัจจุบัน ตอนแรกชาวบ้านใช้วิธีเดิมคือเอาเชือกผูกมัดพระพุทธรูปแล้วลากขึ้นฝั่งแต่ก็ไม่สำเร็จ มีผู้เสนอให้ไปเชิญอาจารย์ผู้มีความรู้ทางด้านเวทมนต์คาถามาทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นฝั่งให้ได้ อาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณตั้งศาลเพียงตาขึ้นมาตามพิธีโบราณโดยเอาสายสิญจน์คล้องไว้ที่พระหัตถ์องค์พระจึงสามารถนำพระพุทธรูปขึ้นมาบนบกได้สำเร็จอย่างง่ายดาย สร้างความแปลกใจให้ผู้ที่มาพบเห็นเป็นอย่างมาก จากนั้นชาวบ้านได้นำพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถ ผู้เชี่ยวชาญดูแล้วจึงรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทองเอาไว้เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างของเวียงจันทร์ ทำให้หลวงพ่อโสธรได้รับคำร่ำลือไปทั่วจนมีผู้คนทั่วสารทิศพากันมาสักการะบูชามากขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันได้มีผู้คนพากันไปที่วัดหลวงพ่อโสธรวันละหลายพันคน ถ้าตรงกับวันหยุดราชการจะมีคนมาเป็นหมื่นเพื่อไปกราบไหว้ขอพรจากท่าน เมื่อต้นเดือนที่แล้วผมได้รับเชิญจากทางการท่องเที่ยวประเทศไทยภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ไปเที่ยวในหลายจังหวัดของภาคอีสานการเดินทางใช้รถตู้สามคันคันละแปดคน ผมนั่งอยู่คันแรกโดยนั่งหน้าสุดติดกับคนขับ การที่ผมเลือกนั่งติดกับคนขับก็เพราะขณะรถแล่นสามารถเห็นภาพกว้างทั้งสองข้างทางได้อย่างชัดเจน เห็นเหมือนคนขับเห็นนอกจากทำให้ไม่เมารถแล้วยังสะดวกในการถ่ายรูปด้วย คนขับเป็นชายหนุ่มอยู่ในวัยไม่น่าจะเกินสี่สิบปี นับเป็นครั้งแรกที่ผมแปลกใจขณะนั่งอยู่บนรถก็คือไม่มีเครื่องรางของขลังเห็น เหมือนกับรถคันอื่นๆที่ผมเคยนั่ง คนขับน่าจะนับถือศาสนาอิสลามผมคิดในใจแต่ไม่กล้าถามตรงๆถามแต่เพียงว่า ปกติรถคันอื่นที่ผมนั่งถ้าไม่มีพระเครื่องก็จะมีผ้ายันและอื่นๆที่เป็นเครื่องรางของขลังอยู่หน้ารถ แต่แปลกทำไมรถคันนี้ไม่มีเลย คนขับตะแคงคอหันมามองหน้าหน่อยหนึ่งก่อนจะกลับไปดูทาง ผมขับรถมาสิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีพระเครื่องไว้บนรถแขวนพระผมยังไม่มีเลยครับ คนขับบอก ไม่กลัวอุบัติเหตุบ้างหรือผมถามด้วยความเป็นห่วง กลัวครับแต่ผมมั่นใจว่าหลวงพ่อโสธรช่วยผมได้เพราะผมเป็นลูกของหลวงพ่อโสธรครับ เป็นลูกหลวงพ่อได้ยังไง ผมซักด้วยความอยากรู้ คนขับยิ้มตอบว่า พ่อแม่พาผมไปยกให้หลวงพ่อตั้งแต่ผมอายุสองขวบครับ ถึงตรงนี้เมื่อเขาเห็นว่าผมสนใจเขาจึงเล่าให้ฟัง เขาเป็นคนปทุมธานีใกล้ๆกรุงเทพนี้เองพ่อแม่มีอาชีพค้าขายแม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขามีอายุได้สองขวบนั้น เขาทำทุกอย่างได้เหมือนเด็กสองขวบทั่วไปอยู่มาวันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมามีเหตุประหลาดเกิดขึ้น คือเขาไม่สามารถลุกจากเตียงได้เหมือนเคยเดินไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้แต่ยังดีที่พูดได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขาโดยไม่มีสาเหตุอะไรเลย ตอนกลางวันผ่านมาเขากินอาหารปกติวิ่งเล่นซุกซนปกติแล้วอยู่ๆก็เดินไม่ได้ถือเป็นเรื่องประหลาดมากพ่อกับแม่รีบอุ้มไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอซักโน่นซักนี่หลายอย่างพร้อมกับได้ตรวจอย่างละเอียด โดยส่งเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยผลการตรวจปรากฏว่าทุกอย่างปกติดี ปกติแล้วทำไมเดินไม่ได้ล่ะครับพ่อถามหมอหมอไม่ตอบทำได้แต่เพียงมีสีหน้างงๆพร้อมกับให้ยามากินหลายขนาดโดยกำชับว่า ถ้ายังไม่หายให้พาลูกมาตรวจดูอีกครั้งอาจจะเกิดจากระบบสมองก็ได้หมอวินิจฉัย พ่อแม่จึงต้องอุ้มลูกกลับบ้านด้วยความผิดหวังและวิตกกังวลคิดไปหลายเรื่อง พอเพื่อนบ้านและญาติบางคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้พากันมาเยี่ยม มีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำว่าให้พาไปหาหมอเข้าทรงหรือร่างทรงนั่นแหละ บางทีคนทรงอาจจะบอกถึงสาเหตุได้ว่าทำไมถึงเดินไม่ได้ ญาติผู้ใหญ่พูดด้วยความเป็นห่วงหลานพ่อกับแม่จึงพาไปหาหมอเข้าทรงตามคำแนะนำ ร่างทรงที่พ่อแม่พาไปหานั้นมีคนขึ้นเยอะแปลว่ามีคนมาถามโน่นถามนี่ร่างทรงเกือบทั้งวัน คนต้องการขายที่เขามาถามร่างทรงว่าจะขายที่ได้หรือไม่ข้าราชการก็มาถามว่าปีนี้จะได้ตำแหน่งสูงขึ้นหรือไม่ คนป่วยก็มาหาร่างทรงด้วยความอยากรู้ว่าจะรักษาหายป่วยได้อย่างไร จะหายหรือไม่หายโดยเฉพาะคนเป็นมะเร็ง พ่อกับแม่อุตส่าห์อุ้มเขาไปหาพร้อมกับคลานเข้าไปถามร่างทรงถึงอาการเจ็บป่วยของลูก ร่างทรงบอกว่าถ้าจะหายจากอาการป่วยเดินไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ไม่ต้องกินยา ให้ยกลูกชายคนนี้เป็นลูกหลวงพ่อโสธรพ่อแม่จึงทำตามโดยหยุดทำงานทุกอย่างพาเขาไปที่วัดหลวงพ่อโสธร เพื่อทำพิธียกเขาให้เป็นลูกหลวงพ่อตามคำแนะนำของร่างทรง พ่อแม่ลงทุนต้มไข่ไปถวายหลวงพ่อร้อยฟองด้วยและอธิษฐานยกให้เขาเป็นลูกหลวงพ่อโสธร หลังจากนั้นพอกลับบ้านเพียงวันเดียวก็มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นคือเขาหายเป็นปกติวิ่งสนได้เหมือนเด็กทั่วไปที่เคยวิ่งเล่นไปไหนมาไหนได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งพ่อแม่และญาติของเขาพากันดีใจที่เขาสามารถวิ่งสนได้อย่างปกติ ขณะเดียวกันทำให้ทุกคนพากันเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพ่อกับแม่เวลาทำบุญจะไม่ไปที่วัดอื่นๆอีกเลย ทุกครั้งถ้าทำบุญจะต้องไปที่วัดหลวงพ่อโสธร เขาขับรถไปพลางเล่าไปพลางผมก็นั่งฟังอย่างตั้งใจขณะเดียวกันก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ไม่รู้ว่าจะถามเขาอะไรต่อไปอีก ตั้งแต่ผมได้เป็นลูกหลวงพ่อโสธรมีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งเขาเล่าต่อ แปลกยังไงผมถามเพราะอยากรู้ แปลกตรงที่ไม่ว่าพ่อหรือแม่จะตีผมมือจะบวมตั้งแต่นั้นมาจะไม่ตีผมอีกเลย คุณก็เลยเหลิงผมถาม ไม่เหลิงครับเพราะผมเป็นเด็กซนก็จริงแต่ไม่ดื้อไม่เคยเอาแต่ใจตัวเองยิ่งพอผมเป็นผู้ชายมีอาชีพขับรถถึงผมจะมั่นใจว่าหลวงพ่อจะคอยช่วยเหลือปกป้องผมก็จริงแต่ผมก็ไม่เคยขับรถแบบประมาท ข้อนี้ผมยอมรับว่าจริงเพราะเขาขับรถได้ดีมากขับรถใช้ความเร็วอย่างพอดีไม่เร็วไม่ช้าเกินไป เมื่อพูดถึงการขับรถเขาเล่าต่ออีกว่าเขาเองมีอาชีพขับรถมาแล้วกว่าสิบปี เคยมีแต่อุบัติเหตุเล็กๆแค่ขับรถชนท้ายเพียงครั้งเดียว นอกนั้นทำท่าจะเกิดแต่ก็ไม่เกิดมีครั้งหนึ่งที่เขาหลับในพอรถแล่นเข้าไปบนตัวหนอนทำให้เขารู้สึกตัว ส่องกระจกมองหลังปรากฏว่าเป็นทางโค้ง เขาก็ไม่รู้ว่าผ่านทางโค้งนั้นมาได้อย่างไรเพราะกำลังหลับใน ที่เป็นเช่นนี้เขามั่นใจว่าหลวงพ่อโสธรช่วยไว้อย่างแน่นอน อีกครั้งมีรถสิบล้อปาดหน้าปกติรถของเขาจะต้องชนปรากฏว่ารถของเขาชะลอความเร็วลงได้เอง ทำให้รถไม่พุ่งเข้าชนประสานงากับสิบล้อ จากการได้ฟังคำบอกเล่าของเขาทำให้ผมนั่งรถท่องเที่ยวอีสานด้วยความสบายใจว่าการได้นั่งรถกับเขายังไงยังไงก็ต้องปลอดภัยแน่ ท่าทางและคำพูดที่เขาเล่าผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเขาไม่ได้โม้เพราะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะโม้ เขาเพียงแค่ต้องการบอกให้ผมรู้ว่าเขาศรัทธาหลวงพ่อโสธรมากกว่าเหตุผลอื่นเพราะหลวงพ่อคือพ่อของเขา ท่านผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่ผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าเรื่องที่เขาเล่ามานั้นเป็นความจริง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงในโลกก็เหมือนกับกรรมนั่นแหละ ผมเชื่อว่าผู้ใดทำกรรมอย่างไรก็จะได้อย่างนั้น